ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนาย TRNTV สวัสดีครับ เรื่องราวในวันนี้ครับก็จะเกี่ยวกับคำทำนายของหมอบีทูตสื่อวิญญาณที่ได้มีการบอกว่าให้เตรียมรับมือว่าถ้าสิ้นเดือนเมษายนอาจจะผวาได้อีกครับ ซึ่งหลังจากที่ท่านผู้ชมได้รับฟังเรื่องราวนี้จนจบเดี๋ยวหลังจากเรื่องราวนี้คนอ่านข่าวจะมีวิธีเกี่ยวกับเคล็ดลับในการรับมือเกี่ยวกับยุคข้าวยากหมากแพงให้ฟังกันนะครับ ขอเชิญเริ่มรับฟังกันได้เลยครับ โรคระบาดร้ายแรงจะสิ้นสุดหรือไม่วงการบันเทิงนั้นจะสูญเสียใครอีกแล้วสถานการณ์โลกที่จะต้องจับตาว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรเกี่ยวกับปีนี้ที่อาจจะต้องเผชิญความทุกข์ยาก ก็จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับวันนี้ครับคำทำนายหมอบีทูตสื่อวิญญาณซึ่งก็ได้มีการเผยคำทำนายสุดสะพรึงแต่ว่าก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมจะต้องบอกให้ทุกท่านว่าเรื่องของคำทำนายนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ทุกท่านนั้นตั้งสติและก็โปรดใช้วินิจวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับเอาละครับเริ่มเข้าสู่คำทำนายของท่านหมอบีกันได้เลยครับ หมอบีทูตสื่อวิญญาณได้เผยคำทำนายสุดสะพรึงหลังเดือนเมษายนให้เตรียมรับมือ ก็เรียกได้ว่านับเป็นหนึ่งหมอดูชื่อดังในยุคนี้ครับสำหรับหมอบีทูตสื่อวิญญาณล่าสุดนั้นได้มีการออกมาเปิดเผยคำทำนายเกี่ยวกับโรคระบาดที่มีมาตั้งแต่รัชกาลที่ 6 ตามตำรานั้นบอกว่าจะพีคในช่วงนี้ครับนั่นคือมีนาถึงเมษาพอเมษาแล้วจะค่อยๆเบาลงแต่ว่าก็มีหมายเหตุด้วยถ้าหากว่ามันไม่สร้างเรื่องให้ชิบหายเอง เมื่อถามว่าเมษาไปถึงปลายปีนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นมาอีกไหมท่านหมอบีก็ได้มีการกล่าวว่าจะไม่ขอพูดที่ไหนขอพูดตรงนี้เอาเรื่องเบาๆ ถ้าหากว่าใครไปศึกษาก็จะรับรู้ว่าช่วงครึ่งปีแรกน้ำจะเยอะฝนจะตกเหมือนกับปรับเปลี่ยนฤดูกาลส่วนครึ่งปีหลังนั้นน้ำหายเลยน้ำจะแห้งถ้าหากว่าช่วงนี้เราบริหารจัดการน้ำได้ดีช่วงครึ่งปีหลังนั้นจะรอดแต่ว่าถ้าประมาทจะแล้งชัวร์ ทุกๆท่านครับถ้ายังไงใครที่มีแท้งน้ำมีบ่อน้ำกรุณาก็เก็บไว้ให้เต็มเลยนะครับ พอมาสู่เรื่องกลางๆนะครับที่ท่านหมอบีได้บอก เรื่องกลางๆก็คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บครับถ้าหากว่าไม่พูดถึงเรื่องคำทำนายใดๆเทรนปกติจะรู้ว่าช่วงเมษาถึงพฤษภานั้นจะเริ่มดีขึ้น เข้าหน้าร้อนด้วยก็จะเริ่มดีขึ้นถ้าหากว่าทุกคนช่วยกันไม่ใช่ว่าสงกรานต์นี้เละเทะเต็มที่ลุยกันเต็มที่แบบนี้ก็พังเลย อย่างเราๆนั้นอาจจะไม่มีปัญหาเยอะแต่ว่าคนที่ไม่มีกินจริงๆนั่นคือปัญหาใหญ่ที่สุดนั่นคือเรื่องที่3เรื่องที่จะรุนแรงมากๆของปีนี้นั่นคือความอดอยากอันนี้จะต้องบอกเลยว่าเรื่องใหญ่มากไม่ใช่แค่ใหญ่แค่ประเทศแต่ว่าใหญ่ทั้งโลกแต่ว่าประเทศไทยนั้นได้รับผลกระทบรุนแรงมากๆอย่างแน่นอน ถ้าหากว่าเราไม่สังเกตเราก็จะคิดว่าบ้านเราเป็นประเทศที่ผลิตอาหารเองได้ไม่น่าจะเดือดร้อนอะไรเดี๋ยวคอยดูเราจะได้เห็นสัญญาณเรื่อยๆน้ำมันแพงก๊าซธรรมชาติแพงอาหารสัตว์แพงก็กระทบบ้านเราต้นทุนการผลิตก็สูงสูงขึ้นเกินกว่า 50% แล้วถ้าหากว่าใครยังไม่รู้ตัว อีกทั้งปัญหาเงินเฟ้อทุกๆท่านครับครอบครัวคนอ่านข่าวถ้าใครที่เก็บเงินเก็บทองไว้ได้กรุณาเก็บเงินเก็บทองไว้ด้วยนะครับ คำถามต่อไปที่ถามหมอบีนะครับ เมื่อถามว่ามีวิธีแก้ไหมหมอบีครับได้ตอบว่า คนที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้มีหัวพอเกี่ยวกับเรื่องการทำเศรษฐกิจพอเพียงการใช้ปุ๋ยการทำปุ๋ยเองทำเป็นกระบวนการแบบครบวงจรให้ทำไปเลยรับรองว่าชีวิตรอด ก็ได้เกิดคำถามต่อไปครับว่าเรื่องปากท้องยังจะหนักกว่านี้อีกไหมหมอบีได้กล่าวว่านี่ก็ไม่รู้ว่าจะหนักอะไรขนาดนี้แล้วนะ วิกฤตอาหารราคาสูงปรี๊ดขนาดนี้ในรอบ100ปีนั้นเกิดขึ้นไม่กี่ครั้งหรอก เกิดมาแล้วช่วงหนึ่ง ปีนี้ก็น่ากลัวโคตรๆบอกเลย เมื่อถามต่อไปว่าภัยพิบัติในปีนี้จะมีไหมหมอบีครับได้กล่าวว่า ภัยพิบัติในปีนี้นั้นปกติเราก็จะน้ำท่วมกันปกติอยู่แล้ว เมื่อถามว่าวงการไหนจะเฟื่องฟูสุด หมอบีได้เปิดเผยว่าวงการทำความดีตอบโจทย์ตอนนี้เพราะว่าคนต้องการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีอะไรให้ช่วยเขาก็พุ่งไปหาทันที แล้วช่วงสงกรานต์นี้ควรที่จะทำบุญอย่างไรให้ปากท้องของเรานั้นรอดไปได้หมอบีได้กล่าวว่าไม่ต้องเอาเงินไปทุ่มอะไรเยอะแยะการทำบุญไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเข้าวัดเข้าโบสถ์มันไม่ใช่เสมอไปเป็นส่วนหนึ่งที่ดีแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องเข้าก็ได้ ช่วงนี้นั้นโควิดไม่ต้องไป9วัด10วัดเพื่อทำบุญให้ทำในสิ่งที่ตนเองนั้นชื่นใจทำตัวเองให้ดีที่สุดทำงานให้ตั้งใจที่สุดดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดแค่นี้ก็ได้บุญแล้ว และนี่แหละครับท่านผู้ชมทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องราวของคำทำนายหมอบีที่ได้มีการเตือนเอาไว้ด้วยความเป็นห่วงครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชมทุกท่านการที่เราได้รับฟังคำทำนายแบบนี้เอาไว้แล้วมันทำให้เรานั้นรู้จักในการเตรียมพร้อมและก็เตรียมรับมือนะครับถ้าอย่างไงใครที่ชอบใครที่ประทับใจเห็นว่าดีมีประโยชน์กรุณาแชร์ให้เพื่อนของท่านได้รับชมรับทราบด้วยนะครับ เอาละครับลำดับถัดไปนั้นเดี๋ยวคนอ่านข่าวจะขออนุญาตหยิบยกเกี่ยวกับเรื่องราวที่ว่ารวม5วิธีเอาตัวรอดง่ายๆเกี่ยวกับการที่เรานั้นได้อยู่ในยุคข้าวยากหมากแพงครับ ยุคนี้นั้นก็อาจจะเป็นยุคที่ ข้าวยากหมากแพงก็ว่ากันได้นะครับท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรกันบ้างครับเกี่ยวกับยุคนี้แต่คนอ่านข่าวคิดว่าไม่ว่าจะยุคไหนก็แล้วแต่จะยุคข้าวยากหมากแพงหรือว่าไม่ใช่ยุคข้าวยากหมากแพงก็แล้วแต่ถ้าเรารู้จักเก็บหอมรอมริบยังไงครับเราก็ไม่เดือดร้อนแล้วก็ไม่ลำบากจนเกินไปครับเอาละครับวันนี้ก็จึงได้มีการรวบรวมเกี่ยวกับ5วิธีในการเอาตัวรอดง่ายๆในยุคที่ข้าวยากหมากแพงให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันครับ ข้อที่1ก็คือพยายามไม่เป็นหนี้เพิ่มครับแล้วก็รีบใช้หนี้เก่าให้ได้มากที่สุด เพราะว่าการที่ไม่เป็นหนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเราที่ใครๆนั้นต่างก็ถวิลหาครับเพราะว่าเราสามารถใช้เงินที่หามาได้ได้อย่างเต็มที่ทุกๆท่านครับถ้าหากว่าใครที่เป็นหนี้อยู่ก็กรุณารีบใช้นะครับผมถ้ารีบไม่ได้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเพราะว่าการไม่เป็นหนี้ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐอีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อที่2ครับรู้ตัวว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่จำเป็นเพื่อที่จะลำดับการใช้เงินให้ดี ในยุคนี้ครับเพื่อนๆทุกท่านหากว่าเราไม่ได้ทำรายรับรายจ่ายให้ชัดเจนเราอาจจะมองไม่เห็นภาพรวมในการใช้เงินของเรากันนะครับ แต่ว่าสำหรับบางคนนั้นไม่ทำรายรับรายจ่ายก็ยังสามารถที่จะวางแผนการใช้เงินได้อย่างดีอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับถ้ายังไงใครที่กำลังทำรายรับหรือว่ารายจ่ายกันอยู่ก็ลองคอมเมนต์บอกครอบครัวคนอ่านข่าวท่านอื่นๆได้ฟังกันนะครับหรือว่าใครที่ไม่ทำรายรับรายจ่ายเลยแต่ก็สามารถวางแผนการใช้เงินการใช้ชีวิตได้กรุณาบอกกันได้นะครับอันเนี้ยก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลย ลำดับต่อไปครับข้อที่3ก็คือพยายามหารายได้เสริมที่มาจากนอกเหนือจากรายได้ประจำครับ ก็ถ้าหากว่าใครที่อยู่บ้านเป็นแม่บ้านก็อาจจะหาอะไรมาขายเล็กๆน้อยๆได้นะครับหรือว่าอาจจะหางานอดิเรกทำเพื่อที่ว่าจะได้หารายได้ในการช่วยเหลือในการใช้จ่ายในครอบครัวครับข้อนี้นั้นสำคัญนะครับสำหรับคนที่อยู่บ้านโดยเฉพาะแม่บ้านนะครับผม เพราะว่าบางทีแม่บ้านที่อยู่บ้านเนี่ยอาจจะไม่มีเวลาว่างเลยจริงๆนะครับเพราะว่ามีงานบ้านที่รัดตัวอยู่แล้วจึงทำให้ถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาในการหารายได้เพิ่มจริงๆก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเราได้ทำงานบ้านได้อย่างเต็มที่ครับแต่ถ้าหากว่าใครแม่บ้านคนไหนหรือว่าพ่อบ้านคนใดอาจจะมีเวลาเล็กๆน้อยๆหรือว่าเล็งเห็นว่าสิ่งที่เราทำในแต่ละวันนั้นอาจจะเป็นรายได้เสริมให้เราได้ก็สามารถที่จะทำในส่วนตรงนี้ได้นะครับก็ถ้าหากว่าใครที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านอยู่กรุณาคอมเมนต์บอกครอบครัวคนอ่านข่าวท่านอื่นได้เลยนะครับ ลำดับต่อไปครับข้อที่4ก็คือการออกห่างจากการพนันครับ ก็อย่าเสี่ยงโชคเพื่อความหวังว่าจะรวยทางลัดเลยนะครับครอบครัวคนอ่านข่าวควรที่จะเก็บเงินและก็ประหยัดมัธยัสถ์เอาไว้ให้มากกว่าข้อนี้ครับก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะครับ เมื่อถึงยุคข้าวยากหมากแพงนั้นเศรษฐกิจไม่ดีสิ่งที่ควรจะทำไม่ใช่การหวังน้ำบ่อหน้าโดยนำเงินที่มีไปเสี่ยงกับสิ่งที่เรียกว่าการพนันบอกเลยนะครับว่ามันไม่คุ้มและก็ไม่มีผลดีอะไรเลยจริงๆเผลอๆอาจจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นหนี้ก้อนโตโดยไม่รู้ตัวครับ ทุกๆท่านครับถ้าหากว่าใครอยากจะเสี่ยงโชคหรือว่าใครอยากจะซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อให้พอดีพอเหมาะก็เป็นพอนะครับ ข้อที่5ครับข้อสุดท้ายนั่นคือการประหยัด การที่เราเนี่ยรู้จักใช้เงินนี่แหละคือตัวช่วยที่ดีที่สุดในยุคนี้นอกจากจะหาเงินเก่งแล้วก็ต้องรู้จักใช้เงินให้เป็นด้วย การแบ่งจัดสรรปันส่วนให้ถูกต้องนั้นหากรู้จักใช้รู้จักเก็บก็จะผ่านยุควิกฤตการเงินไปได้ด้วยดีครับ นี่ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ติดตามช่อง YouTube คนอ่านข่าวคำทำนายทุกท่านท่านฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของคำทำนายหมอบีที่ได้มีการออกมาเตือนให้เตรียมตัวรับมือเกี่ยวกับเรื่องราวของในอนาคตว่าอาจจะเกิดยุคของข้าวยากหมากแพงและเรื่องราวเกี่ยวกับ5เคล็ดลับวิธีเกี่ยวกับการเอาตัวรอดและก็การใช้ชีวิตในยุคข้าวยากหมากแพงนี้ ทุกๆท่านครับท่านฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับสุดท้ายนี้ไม่ขออะไรมากครับคนอ่านข่าวขอกำลังใจคนละ1ไลค์ แล้วก็ช่วยกดติดตามเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆแบบนี้ด้วยเถอะนะครับและอย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราได้รับทราบเกี่ยวกับความรู้และก็เรื่องราวดีๆแบบนี้ด้วยนะครับถ้าหากว่าครอบครัวคนอ่านข่าวท่านไหนอยากจะพูดคุยกับคนอ่านข่าวคนนี้แล้วก็สามารถทักมาได้ที่เพจ Facebook คนอ่านข่าวได้เลยนะครับมาพูดคุยกันได้นะครับผม ถ้ายังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปครับวันนี้คนอ่านข่าวขอตัวจากลาและกล่าวคำว่าขอบคุณครับ